คือที่เจนนี่เสียใจอะเพราะว่า เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอะ ที่มีชื่อเสียงขนาดนี้ได้อะ เพราะคนใต้ทั้งนั้น จะงานคอนเสิร์ตจะงานเดบิวต์ จะของที่ขายชื่อเสียงที่ได้มา ก็เพราะคนใต้ที่เป็นหัวเรือใหญ่แบบว่าที่ทำให้เจนนี่แบบมีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้ ไม่ได้อยากดราม่านะคะ แต่ว่าตอนนี้หนูแค่อยากมาแบบขอความเห็นใจทุกฝ่ายแบบ ใครก็ได้อะนักดำน้ำนักประดาน้ำหน่วยซีลหรือว่าใครที่มีกำลังมากพอ อยากให้ทุกคนนะช่วยลงไปนะวันนี้ตอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้ทุกสายที่โทรหาหนูมาตอนนี้เป็นเวลา 02:00 นคือ เป็นสายที่กำลังจะตายกันหมดแล้ว มีเด็กทารกมีเด็กอ่อน1 ขวบ2 ขวบน้ำอยู่ที่คอแล้วอะไรอย่างเงี้ย